ครับผมก็สวัสดีครับ พบกับอู่รถเกี่ยวครับ BY ช่างคมกฤช ก็วันนี้มาอัปเดตงานครับ ก็ลูกนี้เป็นสั่งทำพิเศษนะครับ เป็น DC 93 ขยายปาก 95 ครับ ของลูกค้าจังหวัดสุรินทร์ครับ ก็เข้ามารับได้ครับ ก็คิวต่อไปก็เป็น DC 105X นะครับ ของลูกค้าจังหวัดขอนแก่นครับ ก็ส่วนงานขยายปากก็ เรื่อยๆเหมือนเดิมครับ ก็เพิ่งรับเข้าใหม่ครับ เป็นปาก DC 70 ครับ ของอำนาจเจริญครับ ก็เดี๋ยวจัดการให้ครับ ส่วนปาก ตัวนี้ขยายก็เป็นของศรีสะเกษครับ น่าจะสิ้นเดือนครับเสร็จ เหมือนเดิมครับ ช้าหน่อยครับ ก็วันนี้ก็พอแค่นี้ครับผม ครับสวัสดีครับ